สวัสดีค่ะพบกับ Channel KAMSING Family นะคะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เป็นวันเกิดของเบสนะคะ คลิปนี้นะคะเบสจะมาเปิดของขวัญทั้งหมดนะคะ ที่เพื่อนเบสให้หรือว่ามีคนส่งมาให้นะคะ เราจะมาดูกันว่าปีนี้เบสได้อะไรบ้างนะคะ เพื่อไม่รอช้าไม่เสียเวลาอะไรทั้งนั้น เราจะเริ่มจากของชิ้นเล็กก่อน ก็คือแบบเอางี้ไหมก็เดี๋ยวเบสเปิดปุ๊บแล้วเบสก็ถามเลยว่าอันนี้ของใครของใคร จะได้ไม่ต้องทายเพราะทายเดี๋ยวก็คงจะนานเพราะว่าเพื่อนเยอะเป็นคนเพื่อน เราจะแปะรูปนะคะว่าของขวัญชิ้นนั้นของใคร แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครรู้จักหรือไม่รู้จักใครนะคะ ก็ถือว่าทุกคนได้รู้จักเพื่อนเบสไปในตัวเนาะ
ตายแล้ว
อะไรเล็กสุด อันนี้ปะ
เต็มตัว
อันนี้ปะเล็กสุดตากล้อง
ไม่เอาไม่
ใช่ใช่ใช่ Happy Birthday เบสนะคะ Hope you like it หวังว่าคุณจะชอบ โอเค แต่ฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องการของขวัญนี้ โอเค
คิดว่าชอบปะ
นี่เขาเขียนภาษาอังกฤษไงเขาเรียนมนุษย์อิงแน่คนเนี้ย สีชมพูข้างใน
สีชมพู แค่ให้หัวใจ
แทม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 
Bitch 나는 solo เล่นไม่เป็นนะคะโอ้ยอยากดูข้างในอ่ะเจนนี่ถ้าใครติดตามเบสจะรู้ว่าเบสชอบเจนนี่นะ
อู้ ไม้
อุ้ยรูปเจนนี่
อุ้ยอะไรตกลงไปอ่ะไหนขอดูหน่อยดิ
อะไรตกอ่ะ
เฮ้ยอะไรหล่น
อุ้ย ทุกคนเบสรู้แล้ว ต่อไปนี้เวลาเบสจะถ่ายรูปลง IG นะเบสจะเปิดอัลบั้มนี้เพื่อเบสจะดูท่าโพสเจนนี่อะไรเงี้ย เออ โอ้ยดีขอบคุณค่ะ อันนี้ของใครของแครอทถูกปะแครอทนะคะ คนตัดต่อคลิปของเรา เอาเล็กสุดก่อนนะ อันนี้ปะอันนี้เล็กปะ มองจากข้างหน้าเนี่ย
ข้างบนเล็กว่ะ
อันนี้เล็กกว่าโอเคต่อมาคืนนี้นะคะ
แทมแทม
แทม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 
Happy birthday to Best กรอบรูป กรอบรูปแน่นอน รู้แล้วว่าใครอันเนี้ย เพราะว่าเป็นรูปคู่ อันนี้ของปายนะคะ เพื่อนเบสชื่อปายที่เราได้สองอย่างแล้วนะสีชมพู
เดี๋ยวมึงจะชมพูหนักกว่านี้
ต่อมาคืออันนี้น่าจะเล็กอีกอันหนึ่งอันนี้ของใคร อันนี้คือเห็นลายมือก็รู้แล้วนะคะจำลายมือเพื่อนได้
ของใครคะ
ของอันค่ะตากล้องอีกคนนึงนะคะต้องแกะกันต่อ
กองเปล่า
ให้กล่องเปล่านี่โกรธเลยนะ เจ้าของการ์ดนี้อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บการ์ดไว้ก่อนโอเค อะไรอ่ะ แล้วทำไมต้องแกะอะไรให้มันยุ่งยากด้วยเนี่ย
สั่งมาแพ็คให้
อะไรอ่ะ เครื่องสำอาง
โชว์ดี
นี่นะคะ อุ้ย palette ตา น่ารัก อันนี้
จาก
เขียนว่า The Snack นะคะ จากพี่จีโน่ The Snack ค่ะ พระเอก MV เพลงไม่ชัดนะคะ ส่งมาให้
ชัดไม่พออีกหรือที่เธอยังทำเป็นใช่ไหม หรือว่าเธอไม่เคยมองเลยหรือแกล้งทำเป็นเฉยๆ
มันมี
สี่
ว้าว
แค่กินไม่ได้นะบ้าน
เสื้อค่ะ สีขาวกับสีดำนะคะ เสื้อเดี๋ยวแกะให้ดูตัวหนึ่งเดี๋ยวขอแกะสีขาวนะพี่ยิน เป็นเสื้อที่พี่ยินขายใน IG นะคะ เดี๋ยวเบสจะแปะ IG ไว้ข้างล่างนี้ นี่เดี๋ยวเบสกางให้ดู ว้าว อากง ว้าว หน้าพี่ยินตรงนี้ ยังชัดไม่พอใช่ไหมแสดงว่าครูยินอาจจะรับรักเราแล้วก็ได้นะ เออไม่แน่เนาะเออเนาะเพราะฉะนั้นภาค2นะคะ ติดตามนะคะติดตามเผื่อจะมีภาค2ก็ขอบคุณพี่ยิน The Snack มากนะคะ ที่ส่งเสื้อมาให้ ชิ้นนี้ ต่อมาชิ้นนี้นะ แกะก่อน เป็นกล่องขนม แต่ว่าเจ้าของของขวัญบอกว่าไม่ใช่ขนม อ๋อ คือแบบ อันนี้คือเช็ดชู่
เออ
ทิชชู่ทิชชู่โอเคทิชชู่ สีชมพูนะคะทิชชู่เอาวางไว้นี่ก่อน แล้วก็มี ให้เมตา ให้เมตาได้เลย มันคืออะไรอ่ะ อาหารหมา ไม่เห็นมันเป็นรูปหมาก็คือให้เมตาได้เลยไง แต่ยังไม่รู้ว่าคืออะไร ต่อมาคือ อันนี้อะไรอ่ะ ถุงขยะ ถุงขยะสีชมพู
มีกลิ่นด้วยนะสตรอเบอรี่
ถุงขยะสีชมพูกลิ่นสตรอเบอรี่อันนี้คือ
สายสิญจน์ ไว้ปีไว้แบบ
สายสิญจน์
ไว้เปิดบ้านใหม่อะไรอย่างงี้เผื่อ
อ๋อไปเปิดบ้านใหม่
เออทำบุญบ้านทำบุญบ้าน
หรอ จริงไหมเนี่ยอย่าพูดเรื่อง อย่าพูดเรื่องผีๆนะคะเป็นคนกลัวผีโอเคโอเค
อ๋อโอเค
อ่ะชิ้นต่อมา อันนี้ของมาร์ช
มาร์ช
มาร์ชไม่
โอแปะหน้าไว้
ก็มาร์ชมัน CH ไงแล้วก็ออกเสียงให้ชัด
ดึงดึงเชือก
อันนี้ของใครอ่ะ ไม่มีใครตอบอ่ะ อะไรอ่ะ เครื่องสำอาง แกะยากมากเลยคุณ นี่ palette นะคะ เครื่องสำอางอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็น palette กับการ์ดของ อันแคร์องุ่น สามคนให้กัน
กล่อง
สีขาวกล่องสีขาวสีขาวไม่แต่ในถุงพารา
กล่องขาว
แต่ในนี้เล็กนะแต่ว่าแค่
กอนเล็ก เอานั่นแหละ
อ่า
ใส่ถุง
อุ้ย
เล็กกว่า
เฮ้ยมีการ์ดด้วยมีการ์ดอ่ะ
ของใคร
อันนี้ของไฮนะคะ เพื่อนจากมหาลัยรังสิต อุ้ยซื้อพารากอนด้วย อะไรยะ ใครบอกว่าเบสย้ายมอไม่มีเพื่อนเดี๋ยวเห็นไหมเพื่อนเขายังเอามาให้เลย โอเค เปิด อีกชั้น สีชมพูอีกแล้วแบ็คพิงค์ด้วย ที่ให้บัตรแบ็คพิงค์ โอ้ยแล้วเมื่อไหร่แบ็คพิงค์จะมาสักทีจะได้ใช้
ห้อยอยู่ที่บ้าน
ขอบคุณอันนี้ของไฮนะคะ เพื่อนจากมหาลัยรังสิตรูปจะขึ้นอยู่ข้างล่าง กล่องนี้ รู้แล้วว่าใครเพราะตอนถ่ายรูปนางถือมาด้วย แต่มันก็หลายชั้น ไม่ฉันน่าได้แล้ว เปิดแล้ว กลางแล้วนะ อันนี้คือกางเกงถูกปะ มีกางเกงแล้วก็ต้องมีเสื้อดิ เฮ้ยนี่ เป็นชุดมีทั้งเสื้อแล้วก็มีทั้งกางเกงครบชุดเอาไว้ใส่ลูกเล่น นี่อันนี้ของใครคะ ของทิพย์ เดี๋ยวจะแปะรูปทิพย์ไว้ข้างล่างนะคะ
เจ้าด้วย เจ้าด้วย
เจ้าด้วยของทิพย์กับเจ้านะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ข้างล่างนี่เป็นเพื่อนตั้งแต่ม.ต้นเลยนะแล้วเขารู้ไซส์เบสได้ไง อันไหนอันนี้นะปะ อันนี้เหลือนี้ก่อน
น้ำตาล
น้ำตาลก่อน
พารากอน
อันนี้ของใคร ของนิ้งถูกไหมของนิ้งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
โอ้
กรอบรูปแล้วก็มีปีกนางฟ้า
ใส่เลยใส่เลย
เฮ้ยใส่เลยของนิ้งนะคะเดี๋ยวเราจะแปะรูปนิ้งขึ้นมานิ้งนั่งอยู่ข้างนอกไม่นั่งอยู่ในนี้แล้วก็เป็นปีกนางฟ้าเพราะว่าเบสที่ใส่ดีเหมือนนางฟ้า ทุกคนในกล้องเห็นปะ
เห็น
เห็นปะว่าเบสมีปีก
เห็นเห็นบินบินเร็วบินเร็ว เบสเหมือนกระสือ
โอเคต่อมากล่องนี้โอ้ยจะหมดแล้วอะ
อยู่
เหลือใครบ้างนะ เหลือพิมพ์กับปอ
ปั่นด้วย
ปั่นโอเคพิมพ์ปอปั่น แล้วก็ หมดแล้วในนี้นั่งนี้หมดแล้ว โอเค
ของ
เฮ้ย
เป็นท่าน
ของใครอ่ะ
เห็นป่ะในกล้องเห็นป่ะ
เฮ้ย
มันต้องลกจริงๆแล้วแหละเพราะไม่งั้นมันจะไม่รู้
นี่ไง
นี่ถังขยะ
เฮ้ยต้องเป็นอะไรที่พิเศษแน่เลย
ไม่ต่าง
เปิดมาต้องกี่ ทิ้งไปแล้ว
ทิ้งไปแล้วเหรอ แสดงว่ามีแค่ชิ้นนี้เหรอ
มีสองชิ้น
มีสองชิ้น ตามหา ก่อนนะว่ามันอยู่ไหนอีก
อะไรวะอยากรู้เลย
ถูกไหม สองชิ้นนี้โอเคหมดแล้วนะ งั้นแกะพร้อมกันสองถุง
บางมากเลยอ่ะคืออะไรวะ ผ้าอนามัยเหรอ
ชิ้นแรกมาแล้ว อาจจะเป็นภาชนะก็ได้ ชิ้นสองมาแล้ว
ภาชนะเหรอ
กลางเลยไหม
กลางเลยค่ะ
โอ้เซ็กซี่มาก
กางเกงในค่ะ สองลายด้วยค่ะ
เซ็กซี่มาก
ทำไมถามหน่อยอันนี้ใส่
อันนี้เซ็กซี่มาก
เซ็กซี่มากเบสใส่ได้ไหมคะ
ก็เข้าอยู่นะนางฟ้ากางเกงในขาว แล้วคือเลือกไซส์มาเหมือนแบบเฮ้ยก็เป๊ะนะ ปกติใส่ M แต่นี่ L มันก็จะแบบผิวๆไง
ย้วยๆหน่อย
ย้วยๆเซ็กซี่ไม่จับ สุดท้ายกล่องสีแดงนี้
มีการด้วยนะข้างหน้า
มีการปะ
อ๋อมีการ์ดด้วย
ของใครอ่ะ
การ์ดเขียนว่า เป็นรู เป็นแท่ง เป็นใบ เป็นน้ำ เรืองแสง คิดว่าอะไร
เรือใบ
เรือใบ คิดว่าอะไรต้นไม้
ต้นไม้ที่มีรู
อุ้ยมันไม่ได้ยินเสียงป่ะเมื่อกี้
เฮ้ยแตกนะแตกแตก
เป็นรู เป็นแท่ง เป็นใบ เป็นน้ำเรืองแสง อะไรอ่ะ คิดว่าอะไร
ระวังแตก
ก็ระวังอยู่เนี่ย ทำไมมันแปลกๆอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวกางให้ดู มันคืออะไรอ่ะ ทุกคนมันคืออะไร ใครรู้บ้างสิ่งนี้คืออะไร
ตกแต่ง
ดึงออกได้ไหม
ที่เป็นไฟอ่ะ
ที่ตกแต่งห้องไง
ที่ตกแต่งห้อง
อุ้ยจริงเหรอ
ห้องสีชมพูพอดีเลย
หนักมากเลยอ่ะทุกคน อะไรอ่ะ
ต้นไม้
ถ้วยปะ
น้ำจิ้มสูตรซีฟู้ด
งานมึงเปล่า
งานมหาลัยอย่างเงี้ยเหรอ น้ำจิ้มซีฟู้ด
มีสูตรน้ำจิ้มเราต้องมีครบ
เฮ้ย
จริงปะ
อะไรฝากอ่ะ
อยู่ในนั้นแหละ
ไม่มีอีก
มีอะไรฝาก
ที่เช็ดหน้า ไม่ต้องซื้อเองแล้วเว้ย ปกติไปจะซื้อที่เช็ดหน้ายี่ห้อนี้นะคะไม่ต้องซื้อเอง ไม่ดีไม่ดี ต่อมาไม่ได้มีแค่โค้กค่ะ
สา
มีสาก
ไหนลองตำหน่อยค่ะ
นี่นะคะก็พกเอาไว้ตำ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 นะคะเขาบอกว่ามี5อย่างก็คือเป็นรูเป็นแท่ง อันนี้น่าจะเป็นแท่งแล้วเป็นรูคือนี้เนาะถูกปะแล้วก็อันที่2เป็นน้ำเป็นน้ำน่าจะเป็นอันนี้ นี่นะคะ เป็นที่เช็ดหน้า อันที่3เรืองแสง มันเรืองแสงจริงเหรอ
เสียบปลั๊กนี่
อ๋อต้องเสียบปลั๊กอ๋อ โอเค แล้วก็มีสูตร อันนี้ของโอ๊ตนะคะ มหาลัยรังสิตนะคะ จะขึ้นไว้ เป็นตากล้องให้เราเหมือนกัน พูดอะไรอ่ะ
รู้สึกไงที่
บอกความรู้สึกไงวันนี้ที่แบบมันติดโควิด
เพื่อน
แต่ก็แบบเพื่อนยังมาอะไรเงี้ย
เพื่อนยังมาอะไรเงี้ย มานะคะที่มันจะเคอร์ฟิวแล้ว
อุ้ยร้องไห้หรออุ้ยร้องไห้หรอ
เป็นอะไรก็เนี่ย
อุ้ยแมวดี
อุ้ย
พูดไม่ได
ลอ้งพูดดี
ลองไหนลองพูดดิ
วันเกิดมีครั้งเดียวอุ้ยร้องจริงอ่ะ
ตามมา
เอ้ยวันเกิดมีครั้งเดียว
ใส่ซาวใส่
นั่นน่ะพูดหน่อยอยากฟังอยากฟัง
เออ
ไม่ได้
อ่ะหลับตาหลับตาหลับตา
ยังไม่พูดเลยร้องไห้แล้ว
คือ
สาวยังไม่ทันมา
ไม่อยากดราม่านะ แต่คือแบบ
เออไม่เป็นไร
แต่ดราม่าอยู่
อยากจะแบบเฮฮาอะไรเงี้ย ไม่อยากดราม่า แต่แบบขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากที่แบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย คือเบสอะไม่ใช่คนที่แบบ คนดีอะเนี่ยหรอปะคือเบสก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่แบบมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดี แต่แบบเพื่อนๆทุกคนที่แบบอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจนิสัยเรา แล้วเขาก็อยู่กับเรามาตลอดอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ไม่เคยโกรธเวลาที่แบบเรานิสัยไม่ดีอะไรเงี้ย คือดีใจมากในเรื่องเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องครอบครัวอะไรเงี้ย ก็คือแบบก็มีความสุขนะที่แบบทำ YouTube มาถึงทุกวันนี้ แล้วก็มีคนชอบ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่ชื่นชอบกัน แล้วก็ ถ้าใครได้ตาม IG เบสก็จะรู้ใช่ไหมว่าเบสเคยถามอะไรเงี้ยแฟนคลับไปทุกคนก็แบบรับได้ทุกอย่างกับแบบ ที่เบสถามอะเรื่องปัญหาของเบสอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบบอกว่าแบบ ต่อให้พี่เบสจะเป็นยังไงก็เข้าใจ ต่อให้พี่เบสจะแบบ ทำตัวไม่ดีหรือแบบ มีแฟนหรืออะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจอะไรเงี้ย ก็รู้สึกซึ้งดีใจที่แบบคนที่เขารักเราเขารักจากความเป็นตัวเราเขาไม่ได้รักเราแบบ จากภายนอกอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ตบมือ
ก็ดีใจไง คือแบบไม่อยากดราม่าเพราะว่าแบบ คือช่วงเนี้ยมันก็ดราม่าเยอะ ก็เลยแบบไม่อยากดราม่าเยอะ
อ้าวร้องเพลงอีกรอบ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามเรามาถึง 2,700,000 subscribe นะคะ ก็พอดีวันเกิดเบลที่ 27 แล้วก็คนกด subscribe 2,700,000 เป็นวันเกิดเบลพอดีนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ติดตามกันไปนานๆ ให้ถึง 3 ล้าน 4 ล้าน 5 ล้านนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากอย่างที่บอกว่าขอบคุณที่ชื่นชอบกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ส่งของขวัญมาให้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เยอะๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปแต่เค้ก ไป เป็ดเค้ก เย้ ได้ค่ะได้ค่ะ จะกินตรงไหนอะ
โต๊ะ
ได้ได้ดิ
เก็บขยะก่อน